สวัสดีครับผมเราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านรายการที่จะเพื่อนๆไปเที่ยวไปกินอย่างที่ต่างๆนะครับ ซึ่งสำหรับ อี พี นี้เราจะไปกันที่โซนสามพรานนครปฐมนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชิมไปชม ว่าแถวๆนี้จะมีร้านอาหารอะไรกันบ้างนะครับตามไปดูเลยนะครับ เอาครับผมเราก็มาถึงกันกับที่ร้านส้มตำคุณอ้อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงเทศกาลโควิดนะครับทุกอย่างชามละสามสิบเก้าบาทนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงพุทธมณฑลสายห้านะครับผม แต่เราเข้าไปกินกันข้างในนะครับซึ่งจะมีสองโซนได้แก่โซนห้องแอร์กับโซนข้างนอกนะครับ เรานั่งห้องแอร์ดีกว่าเพราะข้างนอกมันน่าจะร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะกินอะไรกันบ้างครับ นี่ครับผมไปช่วงโควิดนะครับผมสามสิบเก้าบาททุกอย่างครับ เอานะครับเราก็มาติดกับร้านส้มตำคุณอ้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมนูก็ทุกอย่างก็จะสามสิบเก้าบาทหมดนะครับแล้วก็จะมีเมนูพิเศษคือตามนี้นะครับ ที่จะห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวเราลองดูครับแต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้ทะเลเผากับ หอยนางรมเกาหลีหมดนะครับเสียดายเลยไม่มีให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกันบ้างครับกับอย่างละสามสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูรายการอาหารกันนะครับ
Everybody shake it, baby.
เอาครับผมอาหารก็มาครบกันนะครับผมมาดูกันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราชิมให้ดูกันสักสองสามอย่างนะครับ เอาเอาหอยแครงนะครับผม เมื่อกี้แอบชิมมาหน่อยนึงครับน้ำจิ้มนี่เด็ดมากนะครับเปรี้ยวแซ่บถึงใจเลยครับ หอยแครง อืมอืมไข่สดครับลวกมันมันพอดีนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นส้มตำแซลมอน รสชาติปลาร้าโอเคครับคนไม่กินปลาร้าก็น่าจะกินได้ครับกลิ่นไม่แรงเกินนะครับ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มของหมึกไข่ อืมเปรี้ยวถึงใจนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามากินกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายมาสรุปราคาอีกรอบนึงนะครับผม กุ้งอร่อยครับกุ้ง เขาตัดมาคั่วมาพอดีนะครับ ปลาโปทอดน้ำปลาเนื้อกรอบนุ่มใน น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อร่อยกำลังดีนะครับแซ่บ แซลมอนซาซิมิ ทอดมันอร่อยครับ อืม เรื่องไม่ถูกจริงของเยอะมาก มา ขอใช้มือนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไม่อร่อยครับมาดูผลงานของพวกเราในวันนี้ครับผม อร่อยไม่อร่อยก็ดูเลยนะครับหมด หมด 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 หมดแล้วก็หมดแล้วก็หมดแล้วก็หมดไม่เหลือให้หมาให้กินนะครับผม หมดทุกอย่างนะครับผมเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูราคาอาหารกันว่า มื้อนี้จะหมดไปกี่บาทนะครับตามนี้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ ไปที่ต่อไปกันนะครับผม แวบมาแล้วครับกับร้าน O ทู นะครับเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงวัดไร่ขิงครับผมขับเลยวัดไร่ขิงมานิดนึงนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงซอยสิบหกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศและของกินข้างในกันนะครับว่าจะอร่อยและสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับผม เอาครับเราก็มาถึงกับร้าน O2 Coffee Bistro นะครับผมซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านแนวของหวานนะครับแต่ก็มีอาหารจานเดียวด้วยนะครับผมมาดูกันนะครับว่า เราจะสั่งอะไรมากินกันบ้าง ซึ่งร้านนี้จะอยู่ตรงวัดไร่ขิงนะครับผมจะหยุดทุกวันอังคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับและอาหารว่าอะไรจะมากินกันบ้างนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเราจะเน้นจากของของหวานนะครับผมแล้วก็น้ำนะครับผมว่าของคาวเราจัดมาแล้วนะครับกับ ที่ที่แล้วนะครับผม ครับกับร้านครัวคุณอ้อยนะครับผม
Kick.
เอาครับผมของหวานก็มาครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเริ่มกันทีละอย่างครับอันนี้สมูทตี้สตรอเบอรี่ครับผมเจ็ดสิบบาทครับผมขอลองชิมหน่อยครับเดินมาเหนื่อยๆหิวน้ำอ่ะ อืม หอมชื่นใจครับกลิ่นเย็นสบายครับผมสดชื่น อันนี้จะเป็น ขนมปังฝอยทองนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูชิมกันนิดนึงนะครับ นะครับ อืม ขนมปังนิ่มครับผม อร่อย อันนี้ ไอติมกระท้อนครับเจ็ดสิบเก้าบาทครับ นี่ครับผม อืม เหมือนกระท้อนนะครับผมไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปนะครับเหมือนเรากินกระท้อนเป็นลูกๆเลยครับผม แล้วก็ต่อไปอันนี้นะครับจะเป็นช็อกโกแลตลาวานะครับหนึ่งร้อยเก้าบาท บลูเบอร์รี่ชีสเค้กครับผมน่าจะแปดสิบเก้าบาทนะครับผม เดี๋ยวเราแกะนิดนึงก่อนนะครับไม่ได้แกะกระดาษออก เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะครับ อืม อร่อยครับหวานมันได้กลิ่น ชีสแล้วก็บลูเบอร์รี่ครับอร่อยครับผมเดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนจบนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ มานั่งเรือกันนะครับผม อันนี้เป็นเรือกะลากลมๆนะครับซึ่งเรืองั้นเต็มนะเอามานั่งเรือนี้ไปก่อนนะครับผม อ่าเราพายวนในอ่างครับพายวนไปวนไป ไม่รู้จะรอดไหมครับจะร่วงไหมครับรอดหรือร่วงเดี๋ยวมาดูนะครับ นะวนหมดนะครับ ราคานะครับทั้งหมดก็ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ ตามนี้นะครับผม นี่ครับ